ขอโอกาสครับ เอ่ออย่างเวลาเราจะทำกาละเนี่ยครับพระศาสดาบอกว่าให้เรามีสติ รอคอยการทำกาละด้วยการเอาจิตมาเกาะอยู่กับลมหายใจ และอีกพระสูตรหนึ่งว่าการใคร่ควรทำในกาละอันควร ในสองอย่างนี้ถ้าหากว่าผมใกล้จะทำกาละผมมาใคร่ควรเรื่องปฏิจจสมุปบาท
อืม
กับการที่ผมเอาจิตมาเกาะลมหายใจซึ่งการการที่เอาจิตมาเกาะลมหายใจเนี่ย
อืม
บางครั้งจิตเรามันจะฟุ้งซ่านไปมากและก่อนที่เราจะกระทำกาละเนี่ยผมคิดว่าเวทนามันคงจะสูงมาก ในกรณีนี้ถ้าเรามาไข้ควรปฏิจจสมุปบาทจะดีกว่าไหมครับ
นั่นคือความเห็นโยม
อ๋อครับ
การไข้ควรปฏิจจ์เนี่ยคนบางคนไข้ควรไม่ตลอดหลุดก็มี
ครับ
โยมไม่ก็ไม่ได้พูดประเด็นนี้โยมคิดแต่ว่าฉันอยู่กับลมหายใจแล้วฉันจะหลุดท่องปฏิจจ์ก็หลุดได้
ครับ ครับครับ
อ่าสัจชายะอยู่เนี่ยหลุดคิดไปจนสวดอะไรก็ไม่รู้งงก็มีใช่ไหม
<laughs> ครับเป็นอนิจจัง
อ่าคือโยมคิดมุมเดียวไง
นะ ครับ
แล้วก็คิดเอาความเห็นของตัวเอง
ครับ
ดังนั้นมันเป็นหนทางเข้าสู่วิมุตติได้ทั้งนั้นผู้เจ้าตรัสสัจจะเท่านั้น
ครับ
ทำอย่างนี้ก็ได้ทำอย่างนี้ก็ได้ทำอย่างนี้ก็ได้
อ๋อ
ใช่ไหมอ่า
ครับ
มันก็ถูกหมดน่ะใครอยู่มันก็อยู่ที่อ่าเหมือน อุปนิสัยของคนนั้นที่จะเคยชินในการ เสพคบกุศลแบบไหน
อ๋อ
ใช่ไหมอ่า
ครับ
เราจะว่าอันนี้ไม่ดีอันนี้ดีกว่าก็บอกไม่ได้นะอืม
ครับ เอ่อแล้วอีกเรื่องหนึ่งเรื่องอริยะอัฏฐังคิกมรรคเป็นกัมมนิโรธคามินีปฏิปทา
อือฮึ
ก็คือปฏิปทาให้ดับไม่เหลือแห่งกรรมก็คือ เหมือนกับว่าเราปฏิบัติอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยเพื่อการถอดถอนออกจากระบบของสังขตะทั้งระบบเลย
อืม อืม ทั้งระบบเลย
ซึ่งไม่ว่าจะกรรมเก่าหรือกรรมใหม่ก็จะดับไปทั้งหมด
ดับไปทั้งหมด
นะฮะ
อือฮึ
อ๋ออันนี้ก็คือเป็นวิธีที่จะดับกรรมเก่าด้วย
อ่า
แล้วกรรมใหม่เราก็ไม่อยากจะได้แล้วด้วย
อือฮึ
ครับผมสาธุครับ
อ่าก็คือรอบรู้เรื่องกรรมแหละพอรอบรู้เรื่องกรรมปุ๊บไม่ว่าจะใหม่จะเก่ามันก็ดับไปหมด นะ อ่าใช่ พระศาสดาเปรียบเหมือน ไม้ สองอัน นะ ผัสสะเนี่ย นะ ในเรื่องของสุขินทรีย์ทุกขินทรีย์อุเปกขินทรีย์เนี่ย นะ มีการเกิดขึ้นมีการดับไปเนี่ย พระองค์เปรียบเหมือนไม้สองอันเสียดสีกันจึงเกิดความร้อน เกิดไฟขึ้น เพราะแยกไม้สองอันนั่นเองให้ออกจากกันเสีย ความร้อนที่เกิดเพราะความเสียดสีย่อมดับสงบไปฉันใด สุขินทรีย์ย่อมอาศัยผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งสุขเวทนาเกิดขึ้น ภิกขุนั้นสบายกายก็รู้ชัดว่าเราสบายกาย ย่อมรู้ชัดว่าผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งสุขเวทนานั้นแหละดับไป เวทนาซึ่งเกิด แต่ผัสสะคือสุขินทรีย์ที่อาศัยผัสสะ อันเป็นที่ตั้งแห่งสุขเวทนาเกิดขึ้นนั้น ย่อมดับไปสงบไป ทุกขินทรีย์ ย่อมอาศัยผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งทุกขเวทนาเกิดขึ้น นะ พอเรารู้ นะเหตุเกิดรู้ความดับมันนะ เราก็จะปล่อยวางมันได้ ทั้งสุขินทรีย์ทุกขินทรีย์อุเปกขินทรีย์ทั้งสามอย่าง เหมือนเรากำลังแยกไม้สองอันที่กำลังสีกันเนี่ยให้ออกจากกันนะ ความร้อนก็จะดับไป นะ อันนี้พระองค์ก็อุปมาให้นะให้เราทราบ ดังนั้น ทำไมพระศาสดาจึงให้เราแยกขันธ์ออกจากกัน นะ ขันธ์เนี่ยพระองค์บอกเธอย่อมยุบย่อมไม่ก่อขึ้นย่อมขว้างทิ้งย่อมไม่ถือเอาพอถือเอาปุ๊บมันจะลงมารวมกัน ย่อมทำให้กระจายกระจายออกนะอย่าทำให้เป็นกอง ต้องทำให้มอดไม่ทำให้ลุกโพลง การกระจายออกมันก็จะมอดการเอามารวมกันมันก็จะลุกโพลง นะ ดังนั้น ที่ตั้งของวิญญาณมันมีสี่ธาตุ เราปล่อยทั้งหมดเลยเนี่ย วินาทีนี้ถ้าเราปล่อยหมดคือหลุดเป็นอรหันต์ นะ แต่เราปล่อยหมดทั้งที่เรารู้ว่าเราปล่อยหมดแล้วจะเป็นอรหันต์ เราก็ยังปล่อยไม่ได้ พระศาสดาจึงให้ฝึก นะ ฝึกปล่อย โดยเอา วิญญาณเนี่ยมาตั้งในขันธ์ขันธ์เดียวก่อน แล้วทิ้งการตั้งอีกสามขันธ์ที่เหลือ อีกสามขันธ์ที่เหลือเนี่ยคือเวทนาเกิดขึ้นให้ทิ้ง สัญญาเกิดขึ้นให้ทิ้ง สังขารเกิดขึ้นให้ทิ้ง นี่คือทิ้งสามขันธ์ที่เหลือ นี่เป็นการฝึก ความชำนาญในการละการทิ้ง นะ ดังนั้นขณะที่ละทิ้งสามตัวนี้ ก็คือสังโยชน์ที่สร้างการเกิดสังโยชน์ที่สร้างภพนั่นเอง นะ อุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิกับภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ ละสองตัวนี้ได้อรหันต์ละตัวเดียวได้อันตราปรินิพพายี นะ เราจึงต้องมาฝึก ให้มีอารมณ์อันเดียวอารมณ์อันเดียวที่พระองค์แนะนำก็คืออานาปานสติ นะ เมื่ออยู่กับอานาปา วิญญาณรับรู้ได้ทีละธาตุ มันก็เท่ากับทิ้งสามธาตุที่เหลือ โดยอัตโนมัติ แต่พอวิญญาณที่เอามาตั้งอยู่นี้เริ่มดับไป วิญญาณดวงใหม่จะเกิดขึ้น มันก็อาจจะไปตั้งในสามธาตุนี้ เมื่อมีการรับรู้ขึ้นมาก็รีบวางอีก แล้วเป็นผู้ไม่ลืมหลงใน สิ่งที่ตัวเองตั้งไว้คือลมหายใจ เนี่ยหลักการมีเท่านี้นะ เวลาเราทำสมาธิเดินจงกรมจะนอนอยู่ ยืนอยู่ก็ตาม จิตยังทำงานเหมือนเดิม นะเกิดดับไปในขันธ์ทั้งสี่ ยืนก็คิดใช่ไหมนอนก็คิดนั่งก็คิดเดินก็คิดนั่นแหละ รูปจะอยู่อิริยาบถใดก็ตามวิญญาณก็ทำงานตลอด ต่างคนต่างทำงานกันไป นะไม่ไม่รู้จักกันไม่รู้เรื่องกัน แต่สัตว์เหมือนเป็นผู้ ควบคุมสิ่งเหล่านี้เอาไว้ ให้มันเป็นก้อนเดียวกัน นะอ่า มันก็เลยรู้สึกว่าเป็นชีวิต นะกายนี้คิดได้นึกได้รู้สึกได้สัมผัสได้อืม ทั้งที่จริงๆแล้วธรรมธาตุเนี่ย ก็เป็นเอกเทศของมันต่างคนต่างเกิดต่างคนต่างดับไปตามภาษามัน แต่สัตว์ไปจับไอ้ห้าก้อนเนี่ย มารวมกันเข้าเป็นฉันนะเป็นตัวตนเป็นฉันนะ ฉันจึงประกอบด้วย ความยึดมั่นในห้าธรรมธาตุ เนี่ย สรุปแล้วไม่รู้อะไรนั่งอยู่นี่นะ ตัวอะไรก็ไม่รู้นั่งอยู่นะ ผ่านไปร้อยปีก็เป็นดินน้ำไฟลมไปกันหมดนะ เนี่ย แบบพระศาสดาบอกที่เปรียบเทียบกับภูเขาเวปุลละใช่ไหม พระพุทธเจ้าองค์นี้ก็มาตรัสรู้ เหล่าสาวกก็มา ตรัสรู้ ก็ปรินิพพานนะพระพุทธเจ้าองค์ใหม่ก็มาภูเขาเวปุลละก็เตี้ยลงไปนะ เดินขึ้นสามวันลงสามวันเป็นสองวันลงสองวันหนึ่งวันลงหนึ่งวันนะ ถึงขึ้นครู่เดียวลงครู่เดียว พระพุทธเจ้าก็มาตรัสรู้เหล่าสาวกก็ มาตรัสบรรลุธรรมตามนะ พระองค์ก็บอกเดี๋ยวพระองค์ก็จะปรินิพพานไป เหล่าสาวกก็จะปรินิพพานไป จนผ่านมา สองพัน กว่าปีก็ถึงเราแล้วนะ เดี๋ยวพวกเราในศาลานี้ก็ตายกันหมด นะ นะ เวปุลละก็อาจจะราบเรียบ เออ เออก็ค่อยๆเปลี่ยนไปนะ ระหว่างก่อนตายทุกคนก็จะประสบกับโลกธรรมที่แตกต่างหลากหลาย ก็จะเอามาแลกเปลี่ยนกันคุยกันกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกไปวันวันหนึ่งใช่ไหมอ่าก็เป็นชีวิตขึ้นมานะ <laughs> เราก็อย่าเพลินกับระบบโลกธรรมใช่ไหมอ่าเราก็ใช้ ใช้โลกธรรมโดยโดยธรรม โดยธรรมะ ที่พระศาสดาอ่าบัญญัติไว้ เช่นการกินเราก็กินพอดีใช่ไหมการนอนเราก็นอนพอดีนะอ่า การเกี่ยวข้องกับนะ ขันธ์ต่างๆเราก็เกี่ยวเกี่ยวข้องพอดีนะอ่าฮะเนี่ย นะ ใคร บกพร่องเรื่องไหนก็ค่อยๆแก้เรื่องนั้นไปนะทีละเรื่องทีละเรื่องใช่ไหมอ่า เนี่ย เนี่ยก็คือเป็นการใช้ขันธ์นั่นเองอ่ะนะก่อนที่จะแตกสลายขาดการควบคุมกันได้ของชีวิต นะ ควบคุมไม่ได้ได้ร่างกายพัง สัตว์ก็ควบคุมกายไม่ได้แล้ว นะอ่าก็จะเหลืออีกสี่ขันธ์ก็ไปสร้างอัตภาพกันต่อไป นะ ก็เลยกลายเป็นสัตว์ที่กำลังแล่นไปท่องเที่ยวไป พระศาสดาก็เลย บัญญัติคติห้า นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์แล้วก็เทวดาขึ้นมาว่าอันเนี้ย คือทางไปของสัตว์ห้าทาง นะ ซึ่งพวกเราเคยผ่านมาหมดแล้ว พวกเราเคยเป็นมาหมดแล้ว และกำลังจะเป็นต่อไป ถ้าอวิชชาไม่หมด นะอ่า นั้นถ้าใครทำอวิชชาให้หมดไปได้เราก็เป็นชาติสุดท้าย หรือภพชาติเราก็มีมีจำกัดละนะ ไม่มีภพที่แปดนะเอาให้ไม่มีภพที่แปดนะอย่างน้อยนะอ่า พระศาสดาบอกว่า